วแต่งตัวน่ารักเลยนะ
เด็กปั้นเขาเอง
เด็กปั้นด้วย วันนี้น้องที่เล่นคีย์บอร์ดนี่ใครคะเนี่ย
ฮะเอ่อเป็นเพื่อนร่วมห้อง
เป็นเพื่อนร่วมห้องด้วย
เป็นเพื่อนร่วมห้องอยู่ชั้นปไหนเนี่ยอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวหน่อยนะน้อง Piangjai
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Piangjai ค่ะ อยู่ชั้นป สี่ ค่ะ
โอเค ตื่นเต้นไหมคะตอนนี้ ตื่นเต้นนะคะ อืม อ่ะ มาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวน้อง Piangjai นะ วันนี้จะมากับผลงานเพลงใหม่ๆด้วยละกันนะคะ ผลงานเพลงจังหวะตกหลุมรักด้วยละกันนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสนและหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค่มันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เธอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ คือเธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เธอก็วุ่นวายพอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค่มันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค่มันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะนี้ฉันรักเธอ
น้อง Piangjai นะคะหนึ่งผลงานเพลงจังหวะตกหลุมรักด้วยละกันนะคะ เป็นเวทีแรกเหมือนกันนะคะ เก่งมากเลยนะวันนี้อ่าขอบคุณค่ะ